สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ช่องช้างเผือก Official นะครับ ก่อนอื่นครับวันเด็กขอให้มีความสุขนะครับ ในการท่องเที่ยวนะครับ ขึ้นรถเหนือครับ ระวังอุบัติเหตุด้วยนะครับ ขับรถอย่างปลอดภัยนะครับ เพราะว่าวันงานวันเด็กนี่นะครับ จัดทุกวัดครับ เอ้ย โทษทีจากจัดทุกที่นะครับ แถบสิงห์บุรี อ่างทองลพบุรีนะครับ ชัยนาทนะครับ อุทัยธานีนะครับ กรุงเทพมหานครนะครับ ก็จัดกันเยอะนะครับ ทั่วประเทศนะครับ ขับรถขับลาก็ขับรถอย่างปลอดภัยนะครับ วันนี้นะครับ ได้นำพระพุทธคุณนี้นะครับ พระแม่นางกวักนะครับ หลวงพ่อสวงนะครับวัดชีปะขาวจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ เป็นพระหล่อโบราณนะครับ พระก่อนปี สองพันห้าร้อย นะครับ พุทธคุณก็เมตตาค้าเอ่อเมตตามหานิยมนะครับ โชคลาภค้าขายนะครับ เงินนางเงินทองไหลมาเทมานะครับ มีไว้ติดตัวนะครับ ก็ได้นะครับ เป็นพระสายเมตตาอยู่แล้วนะครับ วัด วัดสวงวัดชีพระขาวจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ ดูเนื้อนะครับ เป็นพระหล่อนะครับ หล่อโบราณนะครับ แน่นอนนะครับ ควักก็ควักเงินควักทองเข้าบ้านนะครับ รอยตัดข้างนะครับ เจนนะครับ ด้านหลังนะครับ อาจจะเบลอหน่อยนะครับ เดี๋ยวตั้งใหม่นะครับ ครับ รอยตัดครับ เป็นเอกลักษณ์ของพระอยู่แล้วนะครับ พระหล่อนะครับ ดูอีกครั้งนึงครับ นะครับ สวยสมบูรณ์แบบนะครับ กำลังน่ารักนะครับ ครับที่เบ้ายังติดเลยนะครับ การใช้มีน้อยนะครับ พระ ครับ อย่างสวยน่ารักนะครับ ดีนะครับ จังหวัดสิงห์บุรีก็มี พระเกจิดังๆหลายที่นะครับ เช่นหลวงพ่อเพนะครับ วัดพิกุลทอง หลวงพ่อสวงวัดชีปะขาวจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ วัดโพธิ์เก้าต้นครับ พระอาจารย์ธรรมโชติครับ หลวงพ่อฟุ้งนะครับ วัดสะเดานะครับ หลวงพ่อบุตรดาถาทวรโรวัดหลวงเตี้ยนะครับ ของ วอลลี่นะครับ อ่า วอลลี่วัด สระบาปนะครับ พ่อจวนวัดหนองส้มนะครับ อ่าแถวสิงห์บุรีมีเยอะนะครับหลวงพ่อลานะครับ วัด โพสีนะครับ พ่อปัดวัดโพสี อ่าอำเภอค่ายนะครับ พ่อลาที่วัดโพสีอินบุรีนะครับ วัดท่ากระบือนะครับ ก็มีนะครับ อ่า เกจิมากมายนะครับ สิงห์บุรีนะครับ สิงห์บุรีมีเยอะนะครับ ที่ สร้างพระนะครับ และสร้างประสบการณ์ไว้หลายนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ช่องช้างเผือก Official นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เพื่อนำคลิปดีๆมาลงนะครับ ขอเที่ยวอย่างมีความสุขนะครับ วันเด็กแห่งชาตินะครับ ขับรถขึ้นเหนือล่องใต้นะครับ ปลอดภัยนะครับ สวัสดีครับ